ธรรมะก็มีอยู่ทั่วไป มีอยู่ทั่วโลก มีอยู่ในตัวเฮา มีอยู่ในรอบตัวเฮา เบิ่งข่าวเบิ่งข่าว เหตุการณ์บ้านเมืองต่างๆ ก็สิเห็น กฎแห่งกรรม ของสัตว์โลก ที่แตกต่างกันไป ตามวาระของกรรม แต่ละวันแต่ละเวลา คนเกิด คนแก่ คนเจ็บ คนตาย อยู่จั่งซั้น เต็มโลก จักสิเกิดอยู่หม่องใดแน่ในโลกอันนี้ ในขณะที่อาตมาเว้าอยู่นี่ กำลังมีผู้เกิด ก็หลาย ผู้เฒ่าผู้แก่ไปก็เว้าไปก็แก่ไป แฮ่งผู้แก่หลายๆก็หนังเหี่ยวแห้งไป ก็รอเวลาที่ตายก็หลาย เจ็บไข้ได้ป่วยในโรคภัยต่างๆก็เต็มไปเบิด แล้วตอนนี้ก็ตายแล้วกำลังอยู่ศาลาการประเรียนก็มี เพิ่งตายก็มี หรือเพิ่งรถชนตายก็มี โดนฆ่าตาย โดนยิงตาย โดนลอบสังหารก็มี หรือน้ำท่วมตาย สารพัดตายในรูปแบบต่างๆ กำลังอยู่ในความพลัดพรากก็มีตอนนี้ บางคนกำลังอยู่ในความภาคภูมิใจก็มี ประสบผลสำเร็จก็มี มีในรูปแบบต่างๆให้เห็นอยู่ในโลกอันนี้ล่ะ สู่เจ้าทั้งหลายจงมาเบิ่งโลกนี้อนาถการตา อันคนเขาของอยู่ผู้รู้หาของใหม่ นี่ล่ะโลกอนาถการตาเบิ่งเอา ให้มีสติเบิ่ง สมาธิเบิ่ง ปัญญาเบิ่ง พิจารณา มหาพิจารณา ก็สิเกิดความรู้ความเห็นความเข้าใจในโลก นั่นโลกภายนอก แต่โลกภายในนี่คือขันธาที่โลก ขันธาที่โลก โลกภายในก็คือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ คือรูปนามอารมณ์ความคิดนี่แหละ ก็ต้องมีสติสมาธิปัญญานั่นแหละ ถึงจะรู้เห็นและเข้าใจ เมื่อมีสติสมาธิปัญญา แก่กล้าชัดเจนขึ้นชัดเจนขึ้น จนสติก็เป็นมหาสติปัญญาเป็นมหาปัญญาสมาธิก็แก่กล้า จากสมาธิธรรมดาก็เป็นสมาธิระดับรูปฌานอรูปฌาน <coughs> มันก็ยังมีความแหลมคมชัดเจน ย่อมรู้เห็นและเข้าใจได้ ในอารมณ์ในภาษาในความคิดนึกปรุงแต่งทั้งหลาย ในโลกสมมุติทั้งหลาย เมื่อรู้มาเห็นเมื่อเข้าใจแจ่มแจ้งแล้วก็สิเกิด เห็นความบ่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาบ่อยๆก็สิเกิดนิพพิทาความเบื่อหน่ายในโลกภายนอกโลกภายในทั้งโลกคือขันธาที่โลกคือขันธ์ห้าทั้งโลกสมมุติภายนอก ที่มีแต่ความดิ้นรนแสวงหาบ่มีที่สิ้นสุด เกิดแล้วแก่แก่แล้วเจ็บเจ็บแล้วตายแล้วพลัดพรากปรารถนาสิ่งใดบ่ได้สิ่งนั้นก็เป็นทุกข์ ซื้อหวยบ่ถูกก็ทุกข์เป็นหนี้ก็ทุกข์ ลูกบ่มีข้าวกินก็ทุกข์ลูกบ่มีเงินไปโรงเรียนก็ทุกข์ผัว ก็เมียทะเลาะกันอยู่นำกันบ่เข้าใจกันสามีภรรยา สารพัดสารปี ไปมี เมียน้อยมีหลวงผัวน้อยผัวหลวงไปสารพัดที่จะเกิด ในโลกอันนี้โอ้ย กิเลสพันห้าตัณหา108สารพัดปัญหา ถ้าพวกเฮาบ่มีศีลธรรมคำสอนพระพุทธเจ้า เป็นโอสถเยียวยารักษา กายใจรูปนามขันธ์ห้าของเฮาแล้ว ก็บ่ต้องห่วงว่า ความทุกข์ต้องเกิด ทวีคูณขึ้นเรื่อยๆ จนเกิดปัญหาโลกแตกบางคนกินยาตายผูกคอตายฆ่าตัวตายโดดน้ำตายมีเลย บางคนอยากตายแต่ก็บ่ตาย มีผู้ซอยไปซะบ่ถึงข้าวตาย กินยาตายก็บ่ตายไปกระโดดน้ำตายก็มีผู้ไปซอย ผู้บ่อยากตายบางทีอยู่ดีๆก็โอ้ยย่างไปซื่อๆก็ไปสะดุดหินล้มตายซ้ำเข้าห้องน้ำตายซ้ำมื่นล้มตายซ้ำ บางคนเขาลอบฆ่าจังได๋ก็บ่ตาย ไม้จิ้มฟันแหลมๆแทงเข้าไปไหลบ่หยุดตายซ้ำกินข้าวซื่อๆหายใจบ่ออกก็ตายซ้ำก็มี เพราะฉะนั้นแล้วโอ้มันบ่มีหยังแน่นอนเที่ยงแท้เด้อที่สุดแล้วก็ ตาย เกิดเท่าใดตายเท่านั้น เมื่อตายแล้วนั่นล่ะสำคัญว่าก่อนที่เฮาจะตายเฮาได้เฮ็ดหยังไว้แน่ เมื่อตายแล้วน่ะ เฮาสิไปไสเฮายังบ่รู้เพราะฉะนั้นเฮาควร สะสมบุญไว้สุโขปุญญาเสาจะโยการสั่งสมบุญนำมาซึ่งความสุขเมื่อเฮามีบุญกุศลความดี บุญนี่แหละจะทำให้เฮาไปสู่สุคติภูมิได้และบ่ตกอยู่ในที่นั่งอันกันดารเอวังก็มีแต่ประการราชนีแล